สบายดีเด้อป no e. ้าล no ok ุงสบายดีป้ารุ่งดลยน้องนัดมานอนท่านว่าหน่อยมานอนบ้านใหม่เด้อป้าลุงเด้อมานอนบ้านใหม่ถ่ายคลิปให้ป้ารุ่งเบิ่งมานอนบ้านใหม่เป็นอะไรหายอยู่บ่บ่ป้าลุงเอ้ยแม่ไปอาบน้ำล้างขวดนมมอกระเล่นอยู่เขาหม้อหนึ่งเดียวอะไม่ง่ายง่าย แม่ก็เลยยูซืดๆไปใส่กระตามแล้วไปเออไม่ให้กระตามเาไปวะเริ่มติดแล้วยังติดแล้วเริ่มอยากติดชองมืองอยากติดเริ่มอยากติดบ้านใหม่เลยเด้อบ้านนี่ยเจ้าโปรได้ครับบ้านมะม่วงบอสครับอยู่บ่บ้านมะม่วงนะใช้บ้านมะม่วงเมื่อทางไหนอือหัวฉันหัวฉันทา้นชั่งก่อนแม่บอกหายฝุ่นทนบ้านทนติ๋วแม่ตะกี้นะฮะอยู่มามาชุดนี้แล้วเธอ บ่บ่คอยห่วงแม่ปันใดเด้ออนัดมาลูกเด้ออนัดมาอนัดสิไปใช่ไอมมาพี่วานอนพี่ว่านอนบ้านใหม่เด้อป้าลุงชุบชุๆชุชุสบายดีก่อนสบายดี่ๆหลสบายดีป้าลุงหรือไม่เข้ามาในเฮือนเด้ออุ่นแน่เนาะเขาออกนอกเันหนาวป้าลุงเไ้มอากาศหนาว คิดระเบิดแล้วอากาศหนาวนั่งหนาวเลยเฮ้ยานัดก็ดีใจนองมานอนน้ำมือเงินกับวันเกิดเอื่อยจิงเข็เอื่อยก็แล้วตึงตานวนมาจะมานอนนําอีกเนาะม้ามาเด้อปานนมาอีกเออออออ้ามขึ้นขึ้นขึ้นนี่งีที่แล้วมนยัง ha, ha nang bốc, mà đi đạn, pues no. Yeah, no. ha mà nang nóng hạc a siêu ăn bọc. Say mẹ ha mẹ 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 Bây giờ mẹ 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 ơi, tao Tao mẹ tao mẹ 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 อ่อเ I mean. oh. ็เล่นอูเมะตีนเดตัวหนึ่งมาโอ้ยเป็นยังลูกคุบมนูคุบนูคุบมนูกเออมามามาหไปเห็ดไปเห็ดไปเห็ดบอกนะแม่ไปเห็ดบเห็เนผเป็นงไปบ้านั่แค่น้เกาหัวยังหยอกใช่หรืไปเห็ดมาหามเจ็อเลจ็บแล้ว อดวดผู้บุย่างไปย่างมาใช่เอ้ยใช่โอ้ยโอ้โอ้ยมาคนอนคือาไม่ไงก็พอไงไหนไปผ่อนละวุ้งพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนักรล่อดวงดาวน้อยแดนสวรรค์บอกคนณนะอรวมสวรรค์เด่นเด่นสวรรค์นี่แหละพังโคุ้กคนเา sao leo sao leo ừ. sao leo lượn sao leo băng tốt dạ, chắc sao rồi nô nè nô nè bên nhăn đó bên nhăn đó hai hả <laughs> <laughs> เนียวน้ำเงินัดัน้อันเงินเสาจะสิไปแหนมงสางมันเหนมงิสางอยู่บ้านใหม่เออเปยางเหยังไงนะห้องอัาห้องยาเด้ออืมจำเรื่องืมหล่างก็อยากไปเป็นมอลำเรื่องแต่ว่าบ่ได้ไปมนนี่บีบมั้ยบาแท้หัวมอนแลมอคันนะ ว่าหลุนหลนนี่นะป๋าลุงเอ้ยมางานมาบันหม่ไปกระทำได้ไปอันไปตัดผมให้ยนะคไปบันอโมงมาบอกไปมาเหรินบันไม่เลยี่ยงอ้าบุเช้าเลยเนาะเช้าแล้วเป็นเน่นแล้วทำเป็นเน่นหน่อยน้อยเจ้าปัญญาอิคิวซังวันนี้ เเ็บนเม้นไลาตาทงบอกเบอร์ต่จขึ้นเมนยมสุดจขึ้นอันผ่าลูกพ่อแต่อมันมีเหลือแห่น้วมันเป็ีนผแบบเน่แล้วครับนี่มีน้อยเจ้าปัญญาจะดจะถูกก่อนถูกก่อนถูกปลาลุงลูกเน่เน่มามมาหังคินอดพ่อจบบ กินข้าวได้ยกเมื่อคืนฮือกิน้พออยู่บ่เอายกมืออีไว้ยกเรไว้เออเออกิน้วพออยู่บ่อือเออพ่อไปมานําแลพ่อย่าอือ่ําเผาเพื่อนอือมานอนเผาเื่อนเป็ดก็ยังเสียโอมาแล้วเคยยว่านําัอนัดบ่า่เป่เอมาแล้ว

ไปไหไปไหนมาเอาหรอบ่ไปไหมาหนึ่บ no, oh, um, ่เหรไปไหนแม่ีแง่ม่ยังไปไหนล้าพ่อ้วเต่กันยังหองติไปบอภาพห้าไปบ่ฮะไปบู่แล้ปงานครับผู่ไปบุญใช้ภาษาเราเรไปเราเมาเลย จะมเมาแล้วพอพบอด้ไบค์บ<พ>อด้ไปค์งานเขาไม่มีนี่เที่ยวเที่ยวนอนโลดคือนอนโลดจ้าพ่อแล้วบ่จะาชิไปไหมบอขอยานเจ้าพระดำโตอือเป็นไงเป็นไงมาแล้ว แม <c ười> <c ười> uh, ่พ่อใหญ่มาหาอยากซ้อมเบิ่งพ่อใหญ่บ่เบิ่งแม่อุ้มเบิ่งนัดอุ้มเบิ่งดนันี่พ่อใหญ่มาแล้วลูกพ่อใหญ่มาแล้วน่าพ่อใหญ่ไลูกพ่อใหญ่ไพ่อใหญ่พาไปเบิ่งดอกนอยอ้บอกไปแม่นะหึขี่รถไปพ่อใหญ่นเบิหลักหลักบ่นี่ให้พ่อใหญ่มาอให้พ่อใหญ่ก่อนเออไปได้มั้ย

còn khó con khó con khó gửi lên đây, khó gửi lên đây khó không bung con Trong <laughs> một lần chạy song một nhảy nấm bơ bị bay ở yên trời Nào, tao nhảy mà đâu thôi <laughs> Ừ, một lần nhảy Ừ สามชั่วโมงนะฮุกพันบาทค่านักร้องเราก็น,นอนอยู่นะกำลังงำน,น้อย,อ,ยอันนี้พอน,นอนแล้วก็หลับอัน,นปิดไฟไว้ยงำขึ้นก็บผค่อยหายดอกเนาะเป็นปยังน,ยน้อยนัน่ะญานเพิ่น้หายพามากันได้ไงแน่กับผู้อค่อยหายเห็นแม่แล้วก็น,นอนญา,านจะกิ้งแค่นี้นะนี่แล้ว,ลวตุกล้งหัน <c oughs> เอาในไข่แน,น่บหังวหรือไข่แน่ มือคืนนี่ก็ตกคือที่เราพี่นอ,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 อนนั่นอกาน่นได้น่งคอแรนแม่น้่ยแนบมันจำ่น,น,น่าเด็นเถีงน,อน่อนล้กมืออึนจะขี้ลูกมือจะไปปักซองน้ำาึไงใหไปซื้อเค้กน้อาอันัดเนาะ

ไปเด e, ี๋ยวเนคันคาได้คันคาได้มาเร็วมาเร็วมาเร็วกับโกได้กรบโกได้น่กีวเอหปสินอนไลุ่มไปนอนเว้นเถิงสามชั่วโมงนอนเว้นนะเกือบสมชั่วโมงอะไรคันประอดกันนเขาเปิดเพลงตุ่มตุ่มนอนนอนแล้วมอทังเสียงเพลงหมักม่วนเห็นได้ non luôn con yeah, ừ. à, ừ. xo... chong chắc bớt. nói, là quê hỏi lúc này, hỏi lúc ăn lúc hỏi lúc ăn lúc hỏi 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 lúc bò, อืมคิดไว้แหย่ยุงข้าวขอบคุณนะคะที่มามาส้มเด้อพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศเนสํานีงม่งก็ได้ม่งอืบ่กลางดอกคือสิบ่มียุงมันนาวนุ่าโอ้ออเอาลงมาของ